หากท่านใดที่ว่าแนวทางตัวเลขหลายโพดซื้อบ่ไหวผ่านเด้อค่ะเด้อ มีหลายท่านเพิ่นกะมักอยู่นะคะเนาะสิบห้าคู่วินไปกับบนล่างไม่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอดมินสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะกับแนวทางฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่ว่าแนวทางตัวเลขหลายโพดซื้อบ่ไหวผ่านเด้อค่ะเด้อ มีหลายท่านเพิ่นกะมักอยู่นะคะเนาะสิบห้าคู่วินไปกับบนล่างไม่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อเอา ท่านใดที่ชื่นชอบมารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะมือว่านี่ท่านใดใดแน่ท่านผู้ชม มือว่านี่เฮงเฮงปังปังโชคมันกันไปเนาะค่ะเนาะ แตกสุดซอยเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมแล้วกะลาวพัฒนาท่านผู้ชม เอฟ ซี สาวลาวเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สาวลาวเมื่อวานไม่ผิดหวังเกือบเป็นสามตัวแตกท่านผู้ชม ลาวพัฒนาในตารางบอมีเลขเจ็ดนะคะเนาะ เมื่อวานแตกยันสุดซอยเด้อค่ะเด้อขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะเนาะ สาวลาวอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ลาวแตกไปที่แปดห้านะคะเนาะสายวิ่งสายรูดไม่พลาดนะคะเนาะ สำหรับลาวพัฒนา อย่าลืมนะคะเด้อลาวพัฒนาแอดมินเริ่มจะจับเลขเด่นวิ่งรูดนี่ ค่อนข้างจะแม่นแล้วท่านผู้ชมค่อนข้างจะแม่นแล้วงวดหน้าวันที่ยี่สิบเก้าตามต่อแอดมินเฮ็ดสูตรไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินลงไห้ตองหวดเลยเนาะค่ะเนาะหลังจากคลิปนี้ ลงแนวทางเลขฮานอยก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยกะสุดซอยเหมือนกันนะคะ ฮานอยมัดร่วมเด่นเจ็ดและแปดวิ่งแปดรูดแปดมาตามนัดเด้อค่ะเด้อเจ็ดกับแปดก็มาตามนัดนะคะ สำหรับเด่นวิ่งรูด ของฮานอยมัดร่วมนี่ท่านผู้ชม แทบจะไม่ค่อยพลาดเลยนะคะสายวิ่งสายรูดไม่ผิดหวังนะคะเนาะเมื่อนี้ตามต่อท่านผู้ชม เจาะเด่นวิ่งรูด แตกนะคะเนาะแตกแทบเสมอท่านผู้ชมเจาะเด่นวิ่งรูดแล้วก็เข้าไปรอบพิเศษหนึ่งแปดแปดหนึ่งตัวกลับเด่นเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่ว่าแนวทางตัวเลขหลายซื้อบ่ไหวผ่านเด้อค่ะเด้อ ผ่านนะคะ พิเศษแตกไปที่แปดหนึ่งนะคะเนาะแปดหนึ่งตัวกลับท่านผู้ชมอย่าลืมกลับตัวไปด้วยนะคะตับแตกด้วยค่ะเด้อหากท่านใดที่บอกกลับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งตัวกลับ รอบปกติเลยค่ะเด้อ เขาในสิบห้าคู่วินท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะคะนะ ปกตินี่สามตัวแตกเด้อท่านผู้ชมปกตินี่สามตัวแตก แปดหนึ่งเจ็ดเด้อท่านผู้ชมแปดหนึ่งเจ็ด ยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะท่านผู้ชมเขามาแล้วเบิ่งก่อนนะคะเด้อดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งว่าแนวทางตัวเลขเยอะแนวทางตัวเลขเยอะก็จริงนะคะ แต่เข้าแทบทุกวันเด้อค่ะเด้อแล้วก็ วี ไอ พี หนึ่งสองตัวกลับในสิบห้าคู่วินนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าตัวกลับหมดเลยนะคะเนาะ อย่าลืมกลับไว้นำเด้อท่านผู้ชม แอดมินขอแสดงความยินดีกับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ถึกนะคะเนาะเข้ามาแล้วติดตามไว้บ่ผิดหวังเด้อท่านผู้ชมถ้าเล่นเป็นกะจะบ่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชมแนวทางตารางนี้นะคะถ้าได้แล้วคือหยุดนะคะ หากท่านใดที่จะไปต่อนะคะเนาะท่านใดที่จะไปต่อ ก็แล้วแต่ทุนในกระเป๋าของท่านเด้อค่ะเด้อ เข้ามาติดกัน เจ็ดงวดติด คือเมื่อวานเด้อค่ะเด้อเข้ามาติดกันเจ็ดงวดติดติดแล้วนะคะสำหรับฮานอยมัดรวมแนวทางตัวเลขเมื่อวานเข้าสามรอบเด้อค่ะเด้อ ถ้าแนวทางเข้าเยอะแบบนั้น วันนี้ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะระมัดระวังแนวทางจะหลุดนะคะ แอดมินเตือนเด้อค่ะเด้อแอดมินเตือน อ่าย่านพ่อแม่พี่น้องเสียเงินนะคะเนาะแนวทางตัวเลขเข้าแบบนั้นนะคะ ระวังนะคะ ระวังแนวทางวันนี้จะหลุดเด้อค่ะเด้อบอแมนเขามาแล้วเห็นตัวเลขเขา ซื้อเอาซื้อเอาบอแมนเด้อค่ะเด้อ เข้าเยอะแบบนั้นวันนี้ระวังหลุดนะคะเมื่อวานนี้สามตัวแตกนะคะเนาะสามตัวแตกไปที่เจ็ดแปดหนึ่งถ้าคูณหกกลับไปด้วยก็จะได้ตรงๆนะคะ สามตัวนี่อย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชมถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะเพิ่นเล่นบ่หลายเด้อท่านผู้ชมสำหรับ เลขห้าน้อย อ่า สามตัวนี่ก็ส่วนหลายเพิ่นก็เล่นแค่บาทสองบาทนะคะเนาะ ถ้าถูกก็ได้กำไรแน่นอนนะคะยี่สิบคู่เนี่ยก็รอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทท่านผู้ชม คูณหกกลับถ้าเลขในตารางมาก็ได้กำไรแน่นอนนะคะได้เยอะอยู่นะคะเราลงทุนแค่รอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบาทละเก้าร้อยเราได้กำไรเยอะแยะนะคะถึงจะไปสามรอบก็ไม่ขาดทุนนะคะสำหรับ แนวทางเลขสามตัวนี่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ พี พี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นมักเด้อค่ะเด้อเพิ่นมัก เลข สามตัวฮานอยของแอดมิน ฮานอย เข่าสามตัว บ่อยมากเด้อท่านผู้ชมเข้าบ่อยมากลาวพัฒนา ไม่ค่อยเข้านะคะชุดสามตัวลาวพัฒนาไม่ค่อยเข้าแต่แอดมินก็จับให้ดู นะคะ ฮานอยนี้อย่าเผลออย่าพลาดนะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเล่นสองตัวดอกแอดมิน เพิ่นสิเล่นแต่สามตัวไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามา สามตัวฮานอยมัดรวมแอดมินอ่ะเข้าบ่อยมากนะคะ เอามารับชมแนวทางกันเลยนะคะเนาะ หากท่านใดที่สนใจจะซื้อหวยนะคะ แอดมินหนูน้อยแนะนำเว็บนี้นะคะแอดมินหนูน้อยก็แทงอยู่เหมือนกันไม่มีปัญหานะคะถูกแล้วจ่ายจริงแน่นอนนะคะ สนใจซื้อหวยทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ แอดมินหนูหน่อยแนะนำเว็บนี้เลยนะคะเด้อแอดมินก็แทงอยู่เหมือนกันนะคะจ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นนะคะสนใจทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีนะคะรับลิงก์สมัครฟรีเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์นะคะเนาะทักไลน์เข้ามาแล้ว เพิ่มเพื่อนทักไลน์เข้ามาแล้วนะคะ ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะหรือว่าจะเขียนคำว่าขอลิงก์ก็ได้นะคะหากท่านใดที่ทักเข้ามาแล้วเพิ่มเพื่อนแอดมินจะไม่สามารถตอบกลับได้นะคะนอกจากท่านจะส่งสติกเกอร์เข้ามานะคะแอดมินถึงจะตอบกลับได้เพิ่มเพื่อนไว้ซื่อๆแอดมิน ทักหาบ่ได้เด้อค่ะเด้อ นอกจาก ท่านทักเข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์ขึ้นมาด้วยหรือว่าพิมพ์ ขอลิงก์ก็ได้นะคะแอดมินถึงจะตอบกลับได้เด้อค่ะเด้อ เอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะคะเด้อหากท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมหากท่านใดที่มักเล่นนะคะเนาะชอบเล่น แนวทางฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม กดติดตามไว้เลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับแนวทางแอดมินแนวทางเลขฮานอยมัดรวมพิเศษปกติและ วี ไอ พี เน้นสามรอบเท่านั้นนะคะรอบเฉพาะกิจสัมพันธ์กันนำไปเป็นแนวทางได้เด้อค่ะเด้อแต่แอดมินจะเน้นให้แค่สามรอบคือพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะเอามื่อนี้แอดมินอยากให้ ทุกท่านระมัดระวังเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเมื่อวานนี้แตกทั้งสามรอบเลยนะคะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจับวินนะคะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้แอดมินได้ลงคลิป ความฝัน ไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่อยากจะฟังแอดมินเล่าความฝันเล่านิทานให้ฟังท่านผู้ชมเข้าไปฟังได้เด้อค่ะเด้อคลิปนั้นยาวประมาณสิบเก้านาทีท่านผู้ชม แอดมินฝันแปลกๆท่านผู้ชมหากอยากจะฟังแอดมิน ฝันนะคะเนาะเข้าไปฟังเด้อค่ะเด้อแอดมินลงคลิปให้แล้วนะคะ แอดมินใส่หน้าปกคำว่าเอ่อ อดใจไม่ไหวพ่อฝันแม่นแล้วก็แอดมินฝันนะคะเนาะ คลิปนั้นเป็นคลิปรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชมเข้าไปฟังได้เลยเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นจับวินนะคะ แปดเก้าสอง สามศูนย์หนึ่งนะคะ เลขเด่นจับวินนะคะเด่นแปดและเก้า วิ่งแปดรูดแปดนะคะ อ่ะท่านผู้ชม ระมัดระวังด้วยค่ะเด้อ วันนี้ระมัดระวังนะคะ เฮ็ดได้แปดกับเก้าท่านผู้ชมเลขเด่น วิ่งรูดตัวเก่า แต่ว่าแปดกับเก้านี่ท่านผู้ชม เด่นอยู่นะคะแต่ไม่แรงเท่าไหร่แอดมินเจาะให้แปดตัวเก่าด้วยค่ะเด้อ อ่าเด่นแปดและเก้าวิ่งแปดรูดแปดท่านผู้ชม เฮ็ดเลขเด่นแปดกับเก้าได้ท่านผู้ชมแอดมินจะบอกสู่ฟัง เด่นแปดกับเก้า เฮ็ดเลขเด่นได้อยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า แปดกับเก้า มาไม่แรงเนาะค่ะเนาะมายังบ่แรงท่านผู้ชม ไม่แรงเท่า ไม่แรงเท่าเลขสามนะคะ แอดมินคิดว่าสามนี่มาแห้งกว่าท่านผู้ชม แต่ว่าเฮ็ดได้เด่นแปดกับเก้าท่านผู้ชมแอดมินก็เลยต้องเจาะแปดให้เด้อค่ะเด้อ สามมาแรงกว่า เอาถ้าว่าสามมาแรงกว่าแอดมินคือบ่เจาะสามให้ เจาะสามบ่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าแปดกับเก้ามันมาก่อนแอดมินก็ต้องเจาะแปดกับเก้าถ้าไปเจาะสามมันผิดสูตรเด้อค่ะเด้อมันผิดสูตร มื้อนี้แอดมิน อยากให้ทุกท่านระมัดระวังก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่า มื้อวานนี้ แนวทางตัวเลขมาสามรอบได้ท่านผู้ชมมาสามรอบมาเยอะมากเนาะค่ะเนาะ แอดมินกลัวหลุดนะคะแอดมินกลัวหลุด สิบห้าคู่วินนะคะแปดเก้า แปดสอง แปดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สองสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง และศูนย์หนึ่งนะคะ ระวังเด้อท่านผู้ชม แอดมินย้ำนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้หรือว่าถ้าถ้าไม่หยุดก็ไปเบาๆเด้อค่ะเด้อถ้าใครไม่อยากหยุดนะคะเนาะยังมั่นใจกับเลขตาราง นี้ ก็คือ ไปเบาๆเด้อค่ะเด้อไปเบาๆนะคะ เพราะว่าเลขเด่นวิ่งรูด ทำได้เด่นแต่ ไม่แรงเท่าสามนะคะแต่ไม่แรงเท่าสามท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะแปดสอง แปดสาม แปดศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าศูนย์นะคะแปดกับเก้าวิ่งรูดได้เท่ากันเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแอดมินเจาะวิ่งรูดไปให้ที่แปดนะคะเนาะแปด ไม่แรงเท่าสามนะคะแปดไม่แรงเท่าสาม สามจะมาแรงกว่า หากท่านใดที่จะวิ่งรูด ถ้าไม่ชอบแปดเอาสามไปวิ่งเด้อค่ะเด้อหากไม่ชอบแปดนะคะ เอ่อเอาสามไปวิ่งเด้อค่ะเด้อเอาสามไปวิ่งท่านผู้ชมเพราะว่าแปดมาเด่นอยู่แต่ว่ามาบ่แห้งทอสาม ให้เอาสามไปวิ่งรูดก็ได้เด้อค่ะเด้อ เอาอีพออีแม่แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อต่อไปจะเป็นชุดสามตัวยี่สิบคู่ สามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมา มีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ หากท่านใดที่สนใจจะซื้อหวยนะคะยังไม่มีช่องทางที่จะซื้อหวยนะคะหากท่านใดที่สนใจนะคะมีทุกหวยนะคะ ทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะหรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนแล้วทักไลน์นะคะทักไลน์เข้ามานะคะ อย่าลืมส่งสติกเกอร์หรือพิมพ์ข้อความเข้ามาด้วยนะคะแอดมินถึงจะ ส่งลิงก์ให้ได้นะคะ ทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีเด้อค่ะเด้อ เอาต่อมาจะเป็นชุดสามตัวนะคะเนาะชุดสามตัว ยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่จะสั่งยาสีฟันกาแฟหรือว่าท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้เด้อค่ะเด้อลองสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชม บรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆนะคะลดอาการเสียวฟันลดอาการอักเสบ ของเหงือกได้ดีมากๆเลยนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ กาแฟก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนและเขาชะงุ้มนะคะโมโนสกัดจากเห็ดลิ้นจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะส่วนเขาชะงุ้มนะคะสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะกาแฟกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทสองกล่องสี่ร้อยห้าสิบบาทยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะมีอาหารเสริมยูคอลลาเจนด้วยนะคะหากท่านใดที่สนใจอยากจะลองทานนะคะสั่งให้พ่อให้แม่ทานได้เลยนะคะยูคอลลาเจนเป็นอาหารเสริมนะคะท่านใดที่สนใจนะคะโทรมาสอบถาม ก่อนได้เลยนะคะสำหรับยูคอลลาเจนเด้อค่ะเด้อ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ